สวัสดีครับผมอาจารย์ธรรมศักดิ์ รุจิรัญยงคณบดีวิทยาลัยวิศวกรรมศาสตร์นะครับวันนี้รายการศักดิ์แต่ว่าจะคุยนะครับเรามาเที่ยวที่มอเตอร์โชว์ที่เมืองทองธานีครับ จริงๆวันนี้แอบมาดูงานของ ลูกศิษย์ทางภาควิชาวิศวกรรมระบบรางนะครับ DOF Interact นะครับเป็นจริงๆมันเป็น Racing Simulator ที่ผมเคยนำพวกผู้ชมไปดูนะสัก สองสาม ครั้งแล้วนะครับวันนี้น้องๆเขาก้าวไปไกลนะเป็นผู้ประกอบการนะครับได้รับเงินสนับสนุนจากโครงการ Startup หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับเรามาดูกันว่างานของเขาเป็นยังไงแล้วก็เขาไปไกลแค่ไหนเดี๋ยวตามมาครับ ไอ้น้องเครื่องนี้มันทำอะไรอ่ะ
สวัสดีครับ
อุ้ยเอ้า
อาจารย์สวัสดีครับ
ทำอะไรแถวนี้
สวัสดีครับ
นี่มาขับเล่นหรือมาทำอะไรเนี่ย
อ่าพอดี ผมชื่อจูนครับ มาจากระบบรางครับอาจารย์
อ๋อเด็กอาจารย์นิพนธ์ใช่ไหม
ครับ
พอดีผมเห็นเครื่องตัวเนี้ยไอ้ป้ายตัวเนี้ย DOF ก็เลยคุ้นๆเลยแวะเข้ามาดูหน่อย
ใช่ครับพอดีผมมาจาก
อ่า
DOF International Group ครับอาจารย์ ผมใช่
นี่เป็นบริษัทใครอ่ะ
เป็นของ ผมศิษย์เก่าระบบราง
ฮะ
ใช่ แล้วก็จะมีพวกเพื่อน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  ที่รวมตัวกันจากมอรังสิต
อย่าบอกนะว่าต่อยอดไอ้เจ้าเครื่องนี้เนี่ย
ใช่ครับอาจารย์
เออเพราะผมก็ไปถ่ายคลิปหลายตัวแล้วตัวนี้นะครับอันนี้เราจดเป็นบริษัท
ใช่ ใช่ครับอาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไปตรงนั้นเนี่ยถามก่อน ที่ไปที่มาเนี่ยมันของไอ้ที่มาตรงเนี้ยมันคืออะไรเนี่ย
ก่อนอื่นก่อนอื่นเราเริ่มจากเป็นโปรเจกต์
ครับ
ครับ มันเริ่มจากโปรเจกต์ก่อนตอนแรกแล้วก็เราได้มีการวิจัยแล้วก็พัฒนาครับอาจารย์
อ่าใช่ใช่ ครับ
ตอนนี้เรามีทั้งหมดสามรุ่นแล้ว
โอ้โหสามรุ่น
ใช่ครับ
แล้วเอาทุนมาจากไหนอะ
ตอนนี้ทุนที่เราได้ก็คือว่าเราไป แข่งขันสตาร์ทอัพที่ทางมอรังสิตเคยเสนอมาครับ
อ๋อ
แล้วก็ได้รางวัลใช่
เราไปร่วมกับศูนย์บ่มเพาะของมหาลัยใช่ไหม
ใช่ครับ เป็น พี โอ ซี
เป็นประกวดสตาร์ทอัพ
ใช่ครับอาจารย์
ประกวดยังไงแล้วว่าเราเขาให้เรา support แบบไหนเงินสนับสนุนพวกนี้
ใช่เป็นเราเราเราเข้าโครงการเป็น พี โอ ซี ครับทุนล้านห้าครับ
ครับ ครับ
ใช่ แล้วก็เราก็ได้ต่อยอดจากทุนล้านห้านั่นแหละครับ มาพัฒนา
ก็คือเราเข้าไปแล้วไปเสนอโครงการ
ใช่ครับกับศูนย์บ่มเพาะ
ถ้าผ่านเขาจะให้เราสนับสนุนเราล้านห้า
ใช่ ใช่ครับอาจารย์
ไปพัฒนาต่อยอด
ใช่ครับอาจารย์
ไอตัวที่เราทำตอนนี้เนี่ยเมื่อกี้บอกสามรุ่นใช่ไหมตอนนี้มีมีรุ่นไหนบ้างอะ
ใช่ครับ อ่ะผมเริ่มจากตัวแรกเลยตัวนี้เป็น
ครับ
ทรี Dog ครับ
ทรี Dog โอเคสามนะ
ใช่ การ movement ก็คือสามทิศทางครับอาจารย์
ครับ
ให้อารมณ์ feeling แบบเราขับรถ รถเหมือนบนถนนเลย circuit
ครับ
racing ทั่วไปครับอาจารย์
ครับ อ่า
ตามมาที่รุ่นต่อไปเป็น Six DOF ครับอาจารย์เหมือนที่อาจารย์เคยเห็น
อ่า ตัวนี้มันจะเยี่ยมมากเลยใช่ไหม
ใช่ครับ เคลื่อนไหวในหกหกทิศทาง
ครับโอ้รุ่นที่แล้วที่เห็น ยังไม่ขนาดนี้นะ
ใช่
นะดูเหมือนจริงมากเลยเนาะ
ใช่ครับอาจารย์
ครับ ตัวนี้ก็คือ Six DOF ทำอะไรได้บ้างอ่ะ
โหตัวนี้ ดันไปถึง flight sim ได้เลยครับ
ครับ
สามารถ sim simulation ได้ทุก ทุกแนว ทุกเกม
อ๋อก็คือนอกจากรถแล้วเนี่ยเป็นเครื่องบินก็ได้
หรือว่า ใช่เครื่องบินใช่ครับ สามารถไปเป็น training อบรมได้หมดเลยครับ
อ๋อผมพอได้ไอเดียแล้วจริงคือมันจริงมันเป็นเรื่องของการเคลื่อนที่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เราไปจำลองกับเคลื่อนที่อะไรก็ได้อย่างนั้นป่ะ
ใช่ครับ
อ๋อเยี่ยมเลย
อ่า ตัวนี้คือ Standee ครับ
ครับ
ตัวนี้คือตัวเป็นตัวเปิด ตัว standard
ครับ
ใช่ครับ
เหมือน basic basic เลยอย่างนี้ป่ะ
ใช่ครับ
ครับ
จะเหมาะสำหรับอ่า ผู้ผู้เริ่มผู้เริ่มเล่น
เริ่มเล่นครับ
ใช่เป็นตัว basic ครับ
เดี๋ยวผมถามนิดนึงมางานมอเตอร์โชว์ตอนนี้เนี่ยเป็นกลุ่มกลุ่มไหนอะที่ที่ขายที่สนใจเครื่องพวกเราเนี่ย
ส่วนมาก ส่วนมากจะเป็นนักแข่งครับ
นักแข่ง
ใช่นักแข่งนักแข่งเขาต้องการ feeling เขาต้องการฝึกซ้อมครับอาจารย์
อ๋อก็คือเหมือนซ้อมก่อนที่จะไปแข่งจริง
ใช่เขาต้องการเพิ่มทักษะในตัวเองดึงดึงเขาเรียกว่าดึงศักยภาพ
ครับ ครับ
แล้วก็จะมีกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่ม flight sim
Flight sim
นักบิน
ครับ
ใช่ครับอาจารย์
อันนี้คือกลุ่มนี้นี่คือเขาสนใจซื้อเราแล้ว
ใช่ครับ
มีกลุ่มอื่นอีกไหม
ส่วนมากจะเป็นสองกลุ่มหลักๆใช่ครับ
สองกลุ่มหลักๆครับอันนี้ผมอยากรู้นะถ้าเกิดเราเราไปขายให้
ครับ
บริษัทที่เขา training คนเนี่ย
อ่า
พวกไม่ว่ารถแข่งหรือว่านักบินอย่างเงี้ย
ครับผม
มันขายได้ไหม
ขายได้ครับ สามารถขายได้
เหรอ จริงก็น่าสนใจเหมือนกันนะ
ใช่ครับอาจารย์
ตอนนี้เนี่ยแสดงว่านอกจากเราแล้วมีคนอื่นด้วยไหม
ใช่ครับ เรามีทีม
เหรอ
เรา
เป็นเป็นเพื่อนๆด้วยกัน
ใช่ครับ เป็นเพื่อน แล้วก็เป็นเป็นส่วนมากทุกคนคือศิษย์เก่ามอรังสิตทั้งหมดครับ
ครับ อ๋อระบบราง
มีระบบรางแล้วก็มีสถาปัตย์แล้วก็มีคอมพิวเตอร์
อ๋อมี ระบบรางสถาปัตย์คอมพิวเตอร์อ่าน่าสนใจนะนะเป็น
ใช่ครับ ครับ
เรียนด้วย จบมาด้วยกัน
ครับผม
เริ่มคิดค้นอะไรด้วยกัน
ใช่ครับ
นะเปิดลงทุน
ด้วยกัน
นะเป็นผู้ประกอบการด้วยกัน
ครับผม
ตอนนี้ไม่อยากเป็นอย่างอื่นแล้วเป็นผู้ประกอบการแล้วใช่ไหม
<laughs> ครับ
ทีนี้อยากให้จูนเล่าว่าอะไรที่เป็นตัวช่วยหรือว่าเป็นแรงผลักดันให้เรามาถึงตรงนี้ได้
อ่าก็ต้องเกิดเริ่มแต่แรกก็คือ
ครับ
เริ่มมาจากศูนย์บ่มเพาะ
ศูนย์บ่มเพาะ
ใช่ครับเพราะว่าเราเป็นเริ่มต้นจากสตาร์ทอัพ
ครับ
ใช่ครับเราไปเสนอที่ศูนย์บ่มเพาะใช่ไหมครับแล้วก็มันก็จะมีการคัดเลือกไปเรื่อยๆ
การเลือกครับ
เหมือนกับว่า step นี้ผ่านแล้ว step นี้ผ่านแล้วจนถึงรอบ
ครับ
final
ครับ
ใช่ครับแล้วก็จนถึงสุดท้ายเราก็ผ่านมาได้
แสดงว่าในแต่ละรอบเนี่ย ก็มีคนให้คำแนะนำเรา
อ่าใช่ครับ
นะหรือเหมือนที่เราเรียกว่ามีคอมเมนต์
ใช่
แล้วก็เอาตัวนั้นมาปรับปรุง
ใช่ครับ
อ๋อนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะจากกันเนี่ยอยากให้จูนฝากถึงน้องๆที่เรียนอยู่ตอนนี้
ครับ ครับ
นะครับว่าเออทั้งเรื่องเรียนทั้งเรื่อง การใช้ชีวิตด้วยเรื่องของไอเดียต่างๆที่สามารถนำไปต่อยอดได้ในการทำธุรกิจเนี่ย
ครับ
อ่ะเดี๋ยวฝากน้องๆยังไงบ้าง
ก็ สั้นๆเลยครับว่า
ครับ
อยากให้น้องๆทุกทุกทุกคนนะครับว่าถ้ามีไอเดีย
อืม
สามารถปรึกษา
ครับ
ที่ศูนย์บ่มเพาะได้
ครับ
ครับ ทางศูนย์บ่มเพาะมีการ ให้คำปรึกษาปรึกษาที่ดีแล้วก็สามารถอบรมสามารถทำให้เราประสบความสำเร็จได้ครับ
ครับ ได้งั้นเดี๋ยวผมยังไม่ไปเดี๋ยวผมขอลองกลับก่อนแต่ว่าวันนี้รายการศักดิ์แต่ว่าจะคุย!! นะครับขอจบ อี พี นี้แต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว อี พี หน้าเจออะไรนะเดี๋ยวนำกันไปนะครับวันนี้สวัสดีครับ